สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับซึ่งวันนี้ทางทีมข่าวของสยามสิงห์บุรีนิว ได้ พาท่านผู้ชม มาดูว่าดินข้างหลังนี้ที่ถ่ายไปที่ท่านเห็นน่ะดินที่ท่านเห็นนั้นน่ะลักตักเอาไปขายนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะ มาสอบถาม ท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งอยู่ตำบลไหนผมไม่บอกนะครับแต่ว่า ท่านผู้ใหญ่คนนี้เป็นคนที่ รู้เห็น แล้วก็อยู่ในเหตุดูเหตุการณ์ว่าเขาตักดินจริงอะไรจริงนะครับดินที่ท่านเห็นนี้เป็นดินของทรัพย์สินของประชาชนนะครับหรือว่าทรัพย์สินของหลวงหรือว่าเป็น พื้นดินของหลวงนะครับแต่ว่าถูกลักลอบนำเอาไปขาย ซึ่ง ท่านจะรับฟัง ความคิดเห็นจากอดีตท่านผู้ใหญ่นะครับครับก็อยากจะถามว่าผู้ใหญ่เนี่ย เห็นใช่ไหมครับว่ารถของใครที่มาตักตรงนี้
ที่ยังอยู่ ไม่มีอ่ะ ผู้ใหญ่บี
ครับ
อดีตผู้ใหญ่บีเหมือนกัน
ครับ ก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน นำรถแมคโครมาตัก
ลูกโคมาตัก
แต่เอาไปไหนไม่รู้
ครับ
ครับแล้วก็ที่ ในรูปภาพที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่ รูปภาพนี้ รู้ไหมว่าที่ไหน นะรูปภาพที่อยู่ในมือผมเนี่ยรู้ไหมครับที่ไหน
มันคือว่ายังไง มันจะบอกจุดว่า เริ่มจากจุดแรกนี้แล้วก็ถัดล่องใต้ไป
ครับ
ลงไปใต้
ครับตรงนี้ที่ผมให้ดูภาพเนี่ยภาพนี้เป็นภาพที่ขุดดินจากคันคลองตรงนี้ไปก่อนเลยนะ
บนถนนเลยละ บนถนนที่กองดินอ่ะ
ครับ
ลงไป
พอทราบไหมครับว่ารถใครมาเป็นขนมาขนไป
ก็เจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกับที่ตักไปที่นี่ แล้วก็อยากทราบว่า ดินที่เอาไปเนี่ย นะ พอทราบไหมว่าเนี่ยมันเป็นของ ไม่ มันเป็นของ พอทราบไหมครับว่าไอ้ลำคลองที่ขุดไปเนี่ยแล้วก็มาทำเป็นคันคลองตรงเนี้ย นะอย่างที่ในภาพเห็นเนี่ยในลำคลอง ที่ ตรงเนี้ย นะที่ขุดจากลอกจากลำคลองนี่ทำมาเป็นคันกั้นน้ำไม่ให้น้ำท่วมน้ำพัดมา แต่ถูก ตักไป โดย ท่าน
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
อดีตผู้ใหญ่อะ
อดีตผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ตรงนี้ ก็ รบกวนท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่า นี่คือ ภาพของ ลำคลอง ลำห้วยไผ่ นะ ลำไผ่ล้อมขอโทษทีครับตรงนี้เขาเรียกลำไผ่ล้อมนะครับหมู่
ไผ่ล้อม
6ตำบลบางกระบืออย่างที่ภาพที่ผมเห็นที่ช่วยเห็นนี่นะ ช่วยเห็นนี่นะ นี่คือลำคลอง ไผ่ล้อมนะครับแล้วก็ ลำคลองอันนี้ ได้ ขุดขึ้นมา ทำ ถนนนะครับ ทำถนนอย่างที่ เห็นในภาพทั้งสองภาพนี้นะครับ ทำเป็นคันกั้นน้ำนะครับ ทำคันกั้นน้ำไม่ให้ น้ำไหลท่วมไปแถบหนึ่ง ที่ทำเป็นคันกั้นน้ำนะครับซึ่งชลประทานเป็นผู้ดูแลอยู่ชลประทานดอนกระต่ายเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับตรงนี้ครับแล้วก็ทำไม ดินตรงนี้ อย่างที่เห็นในภาพอีกภาพหนึ่งนะครับ นี่คือภาพของ ดินที่ ถูก ลักตัดไป ลักตักไปนะครับ แต่ว่านำไป ทางชลประทานได้ชี้แจงมานะครับว่า เขานำไปถมถนนให้กับ หน้าวัดกระโชดที่ถนนที่ขาดนะครับตรงนี้ครับตรงนี้นะครับที่เขาชี้แจงมานะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ ชี้แจงไม่ได้นะครับตรงนี้ นะ ภาพนี้ชี้แจงไม่ได้ว่า ดินที่ขนไปจากตรงนี้เนี่ยเอาไปกองตรงนี้ชลประทานบอกว่า เอาไป กองไว้เพื่อฉุกเฉิน นะครับปี53นะครับปี54น้ำท่วมท่านไปดูซิว่าดินกองนี้ จมอยู่ในน้ำนะครับจมอยู่ในน้ำ ไหนบอกว่าเวลาฉุกเฉินจะเอาดินเนี่ยไปใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วดินนี่ทำไมถึงปล่อยให้จมน้ำท่าน เดี๋ยวตามไปดูผมที่ ดินกองนี้ยังอยู่แล้วก็จมน้ำอยู่แล้วก็ยุบไปเนี่ย ไหนชลประทานบอกว่า ดินกองเนี้ย กันไว้เพื่อฉุกเฉินให้การน้ำท่วมที่น้ำท่วมแล้วจะไป ใช้ นำดินตรงนี้ไปใช้ แล้วทำไมถึงปล่อยอย่างนี้ถามนิดแล้วดินที่กองน่ะเขาไม่กองลักษณะนี้ท่านผู้ชม ที่ติดตามชมรายการสยามสิงห์บุรีนิวอยู่ขณะนี้นะครับ ดินที่กองน่ะไม่กองลักษณะนี้นี่กองลักษณะปาดพร้อมที่จะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ถูกร้องเรียนก่อนนะครับตรงนี้ครับแล้วก็ อย่างที่ท่าน ผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งทางในมีหนังสือ จากที่ผมร้องเรียนไปแล้วก็มีหนังสือต่อมาบอกว่า ทางชลประทานนั้น ทำงานเร่งด่วนเพราะว่า ถนนได้เกิด ชำรุด ต้องนำดินนี้ ไปซ่อมเป็นถนนอย่างที่ท่านเห็นอยู่ ในขณะนี้นะครับว่าเป็นถนนของที่ หน้าวัดประโชตินะครับที่ถนนขาดนะครับเราไม่เถียงตรงนี้ท่านเป็นท่านจริงแต่ว่า ท่าน กล่าวความเท็จ นะครับชลประทานดอนกระต่ายแจ้งความเท็จไปให้กับ ปลัดธวัชชัยคุ้มเงินที่ท่านรับเรื่องทั้งหมดแล้วก็มาตรวจถามท่านว่าท่านตรวจหรือเปล่า นะครับท่านตรวจหรือเปล่าว่าท่านน่ะมาตรวจงาน ที่เขาร้องเรียนหรือเปล่า ต้องถามสักนิดหนึ่งว่าท่านมาตรวจหรือเปล่านะครับ ท่านรับเรื่องแล้วเนี่ยถามสักนิดหนึ่งว่า ท่านรู้จริงไหมว่าชลประทานที่แจ้งไปบอกว่า ชลประทานบอกว่า ใช้เครื่องจักรของชลประทานเองอ่ะ ท่านทราบหรือเปล่าชลประทานเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีครับเครื่องจักรไม่มีใช้แล้ว คุณไปดูที่ บรมธาตุ สร้างถนนชลประทานสร้างถนนยังต้องจ้างเอกชนประมูลงาน แต่ถามว่านี่แจ้งมาบอกว่าใช้เครื่องจักร นะใช้เครื่องจักรของชลประทาน ทำเองนะครับ ขอถามสักนิดนึง ผมเองอ่ะผู้รับเหมาตรงนี้ที่ทำอยู่นะครับบ้านอยู่ตำบลเดียวกับผมอยู่หมู่เดียวกัน อยู่หมู่เดียวกันแล้วท่านจะมาบอกว่า ท่าน ไม่ได้จ้าง ท่านตอบผิดหรือเปล่า กล่าวรายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชานะครับท่านปลัดธวัชชัยคุ้มเงินท่านกล่าวรายงาน ให้ผู้บังคับบัญชา ผิดนะครับตรงนี้ท่านกล่าวรายงานเท็จหรือเปล่านะครับแล้วก็ ชลประทานที่กล่าวรายงานร่วมกับท่านหรือเปล่าตรงไหนผมต้องถามท่านหน่อย ต้องถามตรงนี้ก็ต้องเรียนถึงท่านอธิบดีกรมชลประทานลงมาตรวจสอบที่ ชลประทานดอนกระต่ายนะครับแล้วก็ฝากท่านณัฐวุฒิสายเกลือนะครับรัฐมนตรีช่วยลงมาตรวจสอบหน่อยครับแล้วก็ขอปปช.นะครับลงมาตรวจสอบท่านปลัดธวัชชัยคุ้มเงินที่ รับเรื่องนี้ท่าน เรื่องนี้ รูปในนี้ ปีกว่าแต่ปีตั้งแต่54ต้น54แต่มาตัดสินเอา มาส่งดำเนินเรื่องมาถึงผมเนี่ย เมื่อ ไม่กี่วันนี้เองครับผมถึงต้องบอกว่า ท่านทำตรงนี้ นะ นี่คือ ท่านไม่เคยรักษาทรัพย์สมบัติของแผ่นดินนะครับตรงนี้ก็อยากจะเรียนถามว่าท่านเป็นข้าราชการนะครับต้องเรียนถามท่านรองผู้ว่าที่ เซ็นหนังสือมาว่า ท่านรองผู้ว่า อัครเดชนะครับ เกิดสิรินะครับ รองผู้ว่าเซ็นรับเรื่องมาตรงนี้นะครับ ท่านเพิ่งมาอยู่ใหม่ผมไม่ว่าท่านนะครับเพราะท่านไม่รู้เรื่องทางอำเภอชงเรื่องไปท่านก็เซ็นเพราะถือว่าทางอำเภอรับผิดชอบแล้วตรงนี้แต่ขอให้รับผิดชอบจริงๆนะครับขอให้ท่านรองผู้ว่า อัครเดชนะครับ ลงมากับผมลงมาดูข้อเท็จจริงเอาความจริงมาคุยกันอย่าลืมว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับสยามสิงห์บุรีนิว จะ ต่อต้านพวกโกงกินแล้วก็ ลักทรัพย์ ของแผ่นดินนำไปขายนั้น ก็ เราจะต่อต้านอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็อยากจะเรียนเตือน ทุกท่านที่ นำ ทรัพย์สินของแผ่นดินนำไปขายนั้น เดี๋ยวท่านตามไปดูผมว่าเขานำไปขายที่ไหนนะครับแต่ไอ้ส่วนตรงนี้ที่ท่านปลัดธวัชชัยคุ้มเงินน่ะที่ รับเรื่องแล้วก็ ชงเรื่องไปให้ท่านผู้ว่าไอ้รองผู้ว่าเซ็นนี่ นะครับเดี๋ยวท่าน ถ้าท่านคิดว่ามีความคิดที่ว่าท่านทำถูกต้อง ลงมากับผมนี่ลงมากับผมมาดูเหตุการณ์แล้วมาดูของจริงไม่ใช่ไปนั่งแอร์ไม่ใช่นั่งอยู่ในแอร์แล้วก็เซ็นรับเรื่องจาก ชลประทานที่รายงานเท็จไปให้ท่านท่านน่ะเดือดร้อนนะครับตรงนี้บอกให้ว่าท่าน เพราะผมจะต่อต้าน สำหรับผู้ที่โกงกินและเอาทรัพย์สินของแผ่นดินนำไปขาย อย่าลืมนะครับ ติดตาม ของข่าวสยามสิงห์บุรีนิวต่อไปเพราะว่าจะนำท่านผู้ชมไปดูที่เขานำดินตรงนี้ ข้างหลังผมนี่ ไปขายให้กับที่ไหนบ้าง เดี๋ยวท่านตามผมไปดูฝากถึง หน่วยงานทุกท่านนะครับที่ รับ ภาพหรือว่าชมข่าวของสยามสิงห์บุรีนิว ก็ฝากเตือนนิดนึงนะครับว่า ข่าวทุกข่าวที่สยามสิงห์บุรีนิวลงไปนั้นนะครับ ได้มีหลายท่านที่ดูแล้วเนี่ยนะ แล้ว ตามเรื่องราวของ สยามสิงห์บุรีนิว ไป แบล็กเมย์หรือว่านักข่าวนอกทำเนียบนะครับไม่ใช่นักข่าวที่สิงห์บุรีนะครับเป็นนักข่าวจาก ที่อื่นมานะครับแล้วก็ ไปบอกว่าจะรับเคลียร์ให้อะไรให้นะครับตรงนี้ต้องฝากเตือนว่า สยามสิงห์บุรีนิว ไม่มี นักข่าวของเรา ไปรับเคลียร์กับเรื่องงานต่างๆที่สยามสิงห์บุรีนิวลงนะครับสำหรับทุกท่านก็โทรมาได้นะครับที่สยามสิงห์บุรีนิวบอกว่ามีนักข่าวที่ จะ เคลียร์เรื่องตรงนี้ให้และจะปิดข่าวให้ สยามสิงห์บุรีนิวลงข่าวแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมาเคลียร์นะครับแต่ว่า ต้องเรียนให้ทราบว่า ของเราทำเพื่อ ให้ ชาวบ้านแล้วก็ทุกหน่วยงานได้ระลึกว่า นักข่าวของสยามสิงห์บุรีนิว ทำงานตรงนี้ เพื่อ ไม่ให้คนโกงกินนะครับเรียกว่า หน่วยงานไหนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนักการเมือง ที่โกงกิน บ้านเมืองนะครับ สยามสิงห์บุรีนิวจะตามไปขุดคุยตรงนั้นให้ชาวบ้านได้ชมและได้รู้กันว่าสิ่งที่ท่านทำนั้น โกงกินภาษีชาวบ้านนะครับแล้วก็โกงกินเงินหลวงตรงนี้ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าอย่าไปหลงเชื่อนักข่าวต่างถิ่นนอกจากนักข่าวในตัวเมืองสิงห์บุรีนะครับ ขอบคุณครับ